สวัสดีครับ วันนี้ใครหา บังลมคันนี้หัวฉีดไมค์ฟ้านะครับ สตาร์ทมือลูกห้าหก ไม่ชอบท่อนี้นะครับ ผมมีท่อเปลี่ยนให้ เอกสารครบโอนเดี๋ยวฟังเสียงเลยครับ สวยกริบ ใจทักเข้ามาครับคันนี้เรือน ซี บี ด้วย เรือนสวยๆอยู่ครับ สวยกริบเลย สนใจทักเข้ามาครับ